สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทยบ้านครับพี่น้อง บรรยากาศสดๆช่วง บ่ายๆนะครับผม ข้างหน้าเราตรงนี้จะเป็น เกาะเสม็ดนะครับผมเกาะเสม็ดอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ จุดที่เราอยู่ตรงนี้จะเป็นหาดสวนสนนะครับหาดสวนสนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ บรรยากาศดีวิวสวยนะครับช่วงนี้ก็ท้องฟ้าเปิดนะครับวันนี้ หลังจาก 2-3 วันก่อนนี้ฝนตกนะครับพายุเข้านะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวก็โอ้ เยอะพอสมควรนะครับวันนี้ คนเล่นน้ำก็ วันนี้วันหยุดวันพักผ่อนด้วยนะครับคนเยอะนะครับ เห็นว่าช่วงนี้จะหยุดยาวเป็นวันหยุดยาวนะครับผม ท่านใดจะมาเที่ยวโซนนี้ก็แวะมาได้นะครับสามารถมาจอดรถได้เลยนะครับใต้ต้นไม้ต้นสนต้นใหญ่นะครับตรงนี้ สามารถจอดรถนั่งกินลมชมวิวได้เลยนะครับผมไม่มีใครว่านะครับผม ตรงนี้จะเป็นตรงสถานที่เปิดนะครับสามารถใครมานั่งก็ได้นะ ฝั่งนู้นจะเป็นทางที่จะมุ่งหน้าไปทางหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับผม ทะเลสีฟ้าสวยนะครับฟ้าทะเลสดใสนะครับผม ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นเกาะเสม็ดนะครับ ถ้าท่านใดจะไปเกาะเสม็ดต้องไปขึ้นเรือที่ฝั่งนู้นนะครับ ท่าเรือจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ท่าเรือเกาะเสม็ด จะเป็นท่าเรือบ้านเพนะครับ เป็นชื่อท่าเรือนะครับจะอยู่ฝั่งนู้นไกลๆนู้นนะครับ ขับรถจากนี้ไปประมาณสัก 4-5 โลนะครับก็ถึงนะครับ จะนั่งเรือมาทางนี้กันนะครับเกาะเสม็ดนะครับ เกาะสวยนะครับใหญ่นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเราจะไปสักครั้งนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ เรา on tour โซน หาดสวนสนกันนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ